สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับช่อง YouTube นพนันทีวีสำหรับวันนี้เราก็จะมาดูต้นเศรษฐีวินสันกันนะครับ เป็นที่ทราบกันดีว่าต้นเศรษฐีวินสันนั้นเป็นไม้มงคล เป็นไม้ประดับมงคลแห่งโชคลาภที่มีความเป็นสิริมงคลกับผู้เพาะปลูก ด้วยมีความเชื่อที่ว่าปลูกไว้เพื่อดึงดูดทรัพย์ เป็นไม้ที่ขอหวยได้ เป็นไม้ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมีใบสีเขียวมรกตสวยงาม ซึ่งลักษณะที่ต้นเศรษฐีวินสันจะให้ความเป็นมงคลเหล่านั้นได้ จะต้องมีลำต้นที่สมบูรณ์ มีใบที่สวยงาม ในวันนี้เรามาดูกันว่าต้นเศรษฐีวินสันใบไหม้มีสาเหตุเกิดจากอะไรกันนะครับ สำหรับต้นเศรษฐีวินสันใบไหม้นั้น เกิดจากการที่ท่านที่ปลูกอาจจะไม่ดูแลปล่อยปละละเลยนำต้นเศรษฐีวินสันไปวางไว้ในที่โล่งโดนแดดจัดเป็นเวลานานๆ จะทำให้ต้นเศรษฐีวินสันเกิดอาการใบไหม้ได้ มีความเชื่อกันว่านอกจากต้นเศรษฐีวินสันใบไหม้แล้ว จะทำให้ขาดความสวยงาม ขาดความน่าดูน่าชื่นชมแล้ว ยังเป็นสาเหตุให้ความเป็นสิริมงคลลดลง การให้โชคลาภ การเรียกทรัพย์ต่างๆ ก็จะลดน้อยลงไปตามคุณภาพของใบต้นเศรษฐีวินสันที่เกิดอาการใบไหม้นั่นเอง สำหรับวิธีแก้ไข หรือแก้ปัญหาอาการใบไหม้ของต้นเศรษฐีวินสันนั้น สามารถทำได้ง่าย เพียงให้ตัดใบที่ไหม้ออก โดยตัดที่ก้านใบออกให้หมด จากนั้นย้ายต้นเศรษฐีวินสันเข้าไปปลูกในร่ม เพื่อให้ต้นเศรษฐีวินสันได้งอกใบใหม่ขึ้นมา ซึ่งจะแทนใบเก่าที่เราตัดทิ้งไปแล้ว ก็จะดึงดูดความเป็นสิริมงคลกลับเข้ามาสู่บ้านที่พักอาศัยและผู้ที่ปลูกต้นเศรษฐีวินสันต่อไป และไม่ควรนำต้นเศรษฐีวินสันออกไปวางในที่แจ้งให้โดนแดดเป็นเวลานานเกินไป เพราะจะเกิดอาการใบไหม้กลับมาอีกครั้งหนึ่ง ครับนี่ก็คือวิธีการที่เราจะแก้ปัญหาต้นเศรษฐีวินสันใบไหม้ได้นะครับ ไว้พบกันในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้ด้วยภาพต้นเศรษฐีวินสันใบไหม้ที่ได้ถ่ายมาให้ดูนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ